น้ำพริกปลาทูกับผักนึ่ง เมนูไทยที่ประโยชน์มากกว่าที่คิด คุณรู้หรือไม่ว่าน้ำพริกปลาทู ไม่ได้มีดีแค่อร่อย เมนูง่ายๆคู่น้ำพริกปลาทู และผักนึ่งนี้ซ่อนความลับเรื่องสุขภาพไว้ชนิด ที่ทำให้นักวิจัยถึงกับตะลึงเพียงคำแรกรสชาติชวนติดใจที่มาพร้อมประโยชน์เพียบ ปลาทูนั้นอัดแน่นไปด้วยโอเมก้าลบสามช่วยบำรุงสมองดีต่อหัวใจ และลดการอักเสบในร่างกายกินแล้ว ไม่ใช่แค่อร่อย แต่ยังเติมพลังให้ร่างกายแข็งแรงจากภายในแถมง่ายต่อการย่อยอีกด้วย รู้ไหมว่าการนึ่งผักช่วยรักษาสารอาหารไว้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินเอ หรือไฟเบอร์ล้วนยังคงอยู่ผักหลากสีที่กินคู่กันไม่เพียงแค่เพิ่มความน่ากิน แต่ยังช่วยบำรุงร่างกายและผิวพรรณอีกด้วย ประโยชน์นี้ไม่ได้มาแค่จากวัตถุดิบแต่รวมถึงการปรุงแบบไทยๆ ที่ช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการไว้อย่างครบถ้วนเมนูนี้ จึงไม่ได้แค่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังทำง่ายและอร่อยถึงใจ อย่ารอช้าลองทำน้ำพริกปลาทูกับผักนึ่ง วันนี้เปลี่ยนมื้อธรรมดาให้พิเศษต่อสุขภาพคุณเอง ก็ทำได้ง่ายๆที่บ้านกดติดตามและแชร์เพื่อแบ่งปันเมนูสุดว้าวนี้กับเพื่อนๆของคุณตอนนี้เลย